ผู้ให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ให้คำมั่นกับผู้เช่าว่าจะให้เช่าต่อไปเมื่อครบกำหนด สามสิบ ปีแรก แบบนี้จะทำได้ไหมนะ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับ Sofa Channel นะครับ ในคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเล่ากฎหมายอีกคลิปหนึ่งนะครับผมที่จะพูดถึงประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับในเรื่องของการเช่าทรัพย์นะครับ และในคลิปนี้นะครับผมได้ยกคำพิพากษาศาลฎีกานำมาเป็นตัวอย่างและเป็นเหตุผลของการกำหนดระยะเวลาเช่าของกฎหมายนะครับผม ซึ่งกฎหมายนะครับได้กำหนดระยะเวลาในการเช่าอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นที่ดินบ้านนะครับ ไม่เกิน สามสิบ ปีนะครับผม ส่วนถ้าเกินกำหนดนะครับให้ลดลงมาเหลือ สามสิบ ปีนะครับในหนึ่งสัญญานะครับ และต้นคลิปนะครับได้พูดถึงถ้าผู้ให้เช่าเนี่ยได้ให้คำมั่นว่าจะให้เช่าต่อไปเมื่อครบกำหนด สามสิบ ปีแรกนะครับ จะทำได้ไหมนะครับ ในคำพิพากษาศาลฎีกานี้ได้ให้คำตอบไว้อย่างชัดเจน พร้อมระบุเหตุผลนะครับว่าทำไมกฎหมายถึงกำหนดระยะเวลา สามสิบ ปีนะครับผม งั้นเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดคำพิพากษาศาลฎีกานี้กันเลยนะครับ ฎีกาที่ สี่หกห้าห้าทับสองห้าหกหก นะครับผม ในข้อเท็จจริงตามฎีกานี้นะครับผมมีนาย A นะครับ ซึ่งเป็นโจทก์นะครับ ต่อไปอาจจะเรียกว่าโจทก์หรือนาย A ก็ขอให้เข้าใจตามนี้นะครับผมว่าว่าเป็นนาย A นะครับผม มีที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับที่เป็นที่ดิน นสสามกนะครับผม มีความประสงค์ที่จะให้เช่าที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างเนี่ยให้นาย B นะครับ ซึ่งเป็นจำเลยนะครับในตามคำพิพากษานี้นะครับ ต่อไปอาจจะพูดว่าจำเลยหรือ B นะครับ ก็ก็ขอให้เข้าใจตามนี้นะครับผมเนาะเพราะว่าบางทีผมเล่าไปแล้วออยากจะอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับ ก็อาจจะแบบพูดสลับไปสลับกันมานะครับเนาะคือในวันที่เช่าที่ดินเนี่ยนาย A กับนาย B นะครับ ก็ทำสัญญาเช่าที่ดินกันนะครับผมโดยมีข้อเท็จจริงคือข้อหนึ่งเนี่ยให้เช่าจำนวน สามสิบ ปีนะครับ ส่วนสัญญาข้อที่สองนะครับ ในสัญญาเนี่ยระบุว่านาย A เนี่ยให้คำมั่นสัญญานะครับ แก่นาย B นะครับว่าจะให้เช่าต่อไปอีกหากครบกำหนด สามสิบ ปีแรกนะครับ อีกสองคราว คราวละ สามสิบ ปีรวมเป็น เก้าสิบ ปีนะครับ และให้ B เนี่ยชำระค่าเช่าล่วงหน้าส่วนที่ต่อไปอีกจำนวน หกสิบ ปีนะครับ รวมเป็นเงินจำนวน สองล้านเจ็ดแสนบาทนะครับ เอาง่ายๆคือว่าให้คำมั่นสัญญาว่า เออ จะให้เช่าต่อไปอีกนะ อีกหกสิบปีนะครับแต่ให้ชำระค่าเช่าล่วงหน้ามาเลยนะครับในหกสิบปีนั้น ในวันที่ทำสัญญาเนี่ยในที่จะเริ่มสามสิบปีแรกเนี่ย โอเคเขาก็ตกลงกันเรียบร้อยเซ็นสัญญาอะไรเรียบร้อยจ่ายตังไปเรียบร้อยนะครับตามข้อเท็จจริงในฎีกาที่ผม อ่านแล้วย่อยมาให้แล้วนะครับผมเนาะ มีคำว่าคำมั่นนะครับคำมั่นที่ผมวงไว้นะครับ คำมั่นเนี่ยหมายถึงการแสดงเจตนาว่าตนจะกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอนนะครับ ตามฎีกานี้นะครับ ใน A เนี่ยเขาให้คำมั่นแก่ใน B นะครับว่าจะให้เช่า อีกหกสิบปีอย่างแน่นอนนะครับผมเป็นการให้คำมั่นสัญญา B ก็ยึดถือตามสัญญาเนาะ B เขาก็จ่ายตังไปเรียบร้อยนะครับเพื่อหวังว่าที่จะ ได้เช่าต่อไปนะครับผม คำมั่นเนี่ยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มีได้หลายกรณีนะครับ อันที่หนึ่งก็คือคำมั่นว่าจะให้รางวัลนะครับตามมาตราสามหกสอง คำมั่นว่าจะให้รางวัลในการประกวดชิงรางวัลนะครับตามมาตราสามหกห้านะครับ คำมั่นว่าจะซื้อหรือจะขายตามมาตราสี่ห้าสี่นะครับคำมั่นว่าจะให้ตามมาตราห้าสองหกนะครับ หรือคำมั่นว่าจะใช้เงินในตัวสัญญาใช้เงินตามมาตราเก้าแปดสองนะครับหากมีข้อสงสัยในมาตราไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมกลับมาที่ข้อเท็จจริงนะครับว่าหลังจากที่ครบสามสิบปีแรกแล้วนะครับที่ว่านาย A เนี่ยเขาให้นาย B เช่า ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างดังกล่าวนะครับ เมื่อครบสามสิบปีแรกเนี่ย นาย B ก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่า นาย A เนี่ยเขาจะให้เช่าต่ออย่างแน่นอนนะครับก็เลย ใจเย็นๆรอเขาเรียกไปทำสัญญานะครับ สุดท้ายนาย A อยู่ๆก็ฟ้องขับไล่นาย B เลยตามกฎหมายแล้วนะ นาย A ก็ตกเป็นโจทก์นะครับ นาย B ก็ตกเป็นจำเลยเลยนะครับในคดีการฟ้องขับไล่นี้นะครับผม โดยในคำฟ้องเนี่ยนาย A เขาจะให้นาย B เนี่ยกับบริวารหรือกับพวกนะครับรื้อถอนขนย้ายทรัพย์สินออกจากที่ดินดังกล่าวและห้ามมิให้จำเลยนะครับและบริวารเนี่ย ยุ่งเกี่ยวกับที่ดินและบ้านของโจทก์ กับให้จำเลยและบริวารรื้อถอนบ้าน ดังกล่าวออกไปด้วยนะครับ รวมทั้งอาคารที่จอดรถสิ่งปลูกสร้างใดๆของจำเลยออกไปด้วยนะครับผม ถ้าจำเลยเนี่ยไม่รื้อถอนให้โจทก์เป็นผู้รื้อถอนโดยจำเลยเป็นผู้เสียค่าใช้จ่ายในการรื้อถอนนะครับ และขนย้ายด้วยนะอ่า เมื่อฟ้องต่อศาลแล้วนะครับศาลชั้นต้นรับฟ้องแล้วเนาะตามขั้นตอนกระบวนการนะครับ นาย B เนี่ยหรือจำเลยนะครับก็ให้การแก้ไขคำให้การรวมถึงฟ้องแย้งด้วยนะครับว่าขอให้ศาลยกฟ้องนะครับและก็ขอให้ นาย เอ เนี่ยจดทะเบียนให้เช่าต่อไปตามที่นาย เอ ให้คำมั่นสัญญาตามสัญญาเช่าไว้นะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องโจทก์แล้วก็ให้โจทก์เนี่ยหรือนาย เอ เนี่ยจดทะเบียนให้เช่าต่อไปนะครับผมโจทก์ก็อุทธรณ์ต่อศาลอุทธรณ์นะครับผมสรุปคือสุดท้ายแล้วศาลอุทธรณ์นะครับก็พิพากษากลับนะครับว่าให้จำเลยเนี่ยออกจากทรัพย์สินนี้นะครับ ตามคำฟ้องของนาย เอ เลยว่าให้รื้อถอนขนย้ายทรัพย์สินห้ามยุ่งเกี่ยวเกี่ยวกับที่ดินและบ้านหลังนี้อีกต่อไปนะครับจำเลยนะครับหรือนาย บี เนี่ยก็ฎีกานะครับต่อศาลฎีกาโดยได้รับการอนุญาตจากศาลฎีกานะครับ โดยศาลฎีกานะครับตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สี่หกห้าห้าทับสองห้าหกหก นี้นะครับผมอ่านแล้วสรุปใจความง่ายๆคือให้นาย เอ นะครับผมหรือโจทก์เนี่ยเป็นผู้ชนะนะครับผมโดยในคำพิพากษาศาลฎีกานี้นะครับวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยนะครับว่าโจทก์มีสิทธิ์ฟ้องขับไล่และเรียกค่าเสียหายจากจำเลยได้หรือไม่เพียงใดนะครับผมซึ่งจำเลยนะครับได้ฎีกาต่อศาลฎีกานะครับว่าข้อตกลงการต่อสัญญาเช่าอีกสองคราวคราวละสามสิบปีมีผลใช้บังคับได้ในฐานะที่เป็นคำมั่นซึ่งผูกพันคู่สัญญาในลักษณะบุคคลสิทธิ์นะครับคำมั่นซึ่งผมให้ความหมายไปแล้วก็คือการแสดงเจตนาให้ความแน่นอนว่าตนจะกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับศาลฎีกาได้ยกประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา ห้าสี่ศูนย์ ไว้นะครับซึ่งวรรคแรกนะครับบัญญัติว่า อันอสังหาริมทรัพย์ท่านห้ามมิให้เช่ากันเป็นกำหนด เวลาเกินกว่าสามสิบปีถ้าได้ทำสัญญากันไว้เป็นกำหนดเวลานานกว่านั้นท่านให้ลดลงมาเป็นสามสิบปีนะครับ ส่วนวรรคสองนะครับผม บัญญัติว่าอันหนึ่งกำหนดเวลาเช่าดังกล่าวมานี้เมื่อสิ้นลงแล้วจะต่อสัญญาอีกก็ได้ แต่ต้องอย่าให้เกินสามสิบปีนับแต่วันต่อสัญญานะครับผมตามมาตรา ห้าสี่ศูนย์ เนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่าการเช่าอสังหาริมทรัพย์นะครับ ห้ามเช่าเกินกว่าสามสิบปีในสัญญาหนึ่งฉบับเนาะแต่ถ้าในสัญญาหนึ่งฉบับเนี้ย เขาทำสัญญาไว้เกินสามสิบปีก็ให้ลดลงมาเหลือสามสิบปีนะครับตามวรรคแรกนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตามวรรคแรกเนี่ย ถ้าต้องการที่จะเช่ากันต่อไป เมื่อหมดสัญญาสามสิบปีแรกแล้ว ก็สามารถต่อได้นะครับต่อสัญญาได้อีก สังเกตดูนะครับว่าสามารถต่อสัญญาได้เรื่อยๆเนาะไม่มีกำหนดว่าต่อได้อีกไม่เกินกี่ครั้งเนี่ยเขาไม่ได้ระบุไว้นะครับ เหตุที่ต้องกำหนดเงื่อนระยะเวลาเช่าเพียงสามสิบปีนะครับผมก็คือเพราะเห็นว่ากำหนดระยะเวลาสามสิบปีเนี่ย เป็นระยะเวลาที่ยาวนานนะครับสภาพของทรัพย์ที่เช่าและสภาวะเศรษฐกิจนั้นย่อมเปลี่ยนแปลงไปจนคู่สัญญาไม่อาจคาดหมายได้ว่าทรัพย์ที่เช่าจะมีมูลค่าทางเศรษฐกิจอันอาจให้เช่าได้เพียงใด ซึ่งอาจเพิ่มขึ้นหรือลดลง ทั้งไม่อาจใช้เงื่อนไขตามสัญญาเช่าเดิมมากำหนดมูลค่าทางเศรษฐกิจของทรัพย์ที่เช่าได้ จึงกำหนดเงื่อนไขระยะเวลาให้เช่า ได้เพียง สามสิบ ปีนะครับ อันเป็นการคุ้มครองคู่สัญญามิให้มีการได้เปรียบหรือเสียเปรียบจากการทำสัญญาเช่า ที่มีระยะเวลาที่ยาวนานจนไม่อาจคาดหมายถึงการเปลี่ยนแปลงความคุ้มค่าของการเช่าได้นะครับผม อันนี้คือเหตุผลที่ศาลฎีกานะครับ ตามคำพิพากษานี้นะครับได้ให้เหตุผลไว้นะครับในการเช่าเพียง สามสิบ ปีตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา ห้าร้อยสี่สิบ นะครับผมตามวรรคหนึ่งและวรรคสองเลยนะครับ ซึ่งในคำพิพากษาฎีกานะครับได้ยกรายละเอียดของสัญญาเช่าแล้วอธิบายไปนะครับว่าการที่โจทก์และจำเลยเนี่ยทำสัญญาเช่าที่ให้เช่าระยะแรก สามสิบ ปี และมีคำมั่นที่โจทก์จะให้เช่าต่อไปโดยจำเลยเนี่ยให้สัญญาว่าจะจ่ายค่าเช่าอีกสองคราวคราวละ สามสิบ ปีในวันเดียวกัน ทั้งจำเลยได้ชำระเงินค่าเช่าส่วนต่ออีก หกสิบ ปี พร้อมกับค่าเช่าส่วนแรกครบถ้วนแล้วนั้นนะครับ เป็นการแสดงให้เห็นเจตนาของโจทก์และจำเลยชัดเจนว่าประสงค์หลีกเลี่ยงประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา ห้าสี่ศูนย์ นะครับ เป็นผลให้สัญญาส่วนที่ต่อสัญญาเช่าอีกสองคราวคราวละ สามสิบ ปีเนี่ยตกเป็นโมฆะนะครับผม โมฆะคือเสียเปล่าตั้งแต่แรก เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน เหมือนสัญญาเนี้ยไม่เคยมีเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ ดังนั้นก็บังคับได้แค่ สามสิบ ปีนะครับเนาะ พิพากษาแก้เป็นว่าให้จำเลยชดใช้ค่าเสียหายแก่โจทก์จนกว่าจำเลยจะรื้อถอนขนย้ายทรัพย์สินออกไปจากที่ดินและบ้านของโจทก์นะครับ ยกฟ้องแย้งจำเลยค่าฤชาธรรมเนียมส่วนฟ้องโจทก์และฟ้องแย้งจำเลยในชั้นฎีกาให้เป็นพับ นอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นะครับสำหรับวันนี้ถ้ามีข้อสงสัยประการใดนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมยินดีตอบทุกคอมเมนต์นะครับผม พอเข้าใจกันแล้วใช่ไหมครับว่าเหตุผลที่กฎหมายกำหนดระยะเวลาแค่ สามสิบ ปีเนี่ยเพราะอะไรนะครับผม ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ได้เลยนะครับผม ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ